มาค่ะเพื่อนๆ เข้าป่าชวนฝรั่งเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่ในป่าแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันเลย ป่าแถวนี้ ป่าสนนะรกมากเลย แต่ว่าเห็ดขึ้นนะเห็นปะ อันนี้เพื่อนๆเจอแล้ว เจอแล้ว ตรงโน้นอีกดอก ตรงนู้นอีกดอก เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน มาเก็บอันนี้ก่อนดิ นี่เก็บ นี่เห็นไหม นี่สวยมากเลย มาเก็บอันนี้ก่อนนะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวาน โอ้โห โอ้ยขายาวมาก เห็นไหม ขายาว อีกดอกหนึ่งสวยมาก สวยมากเลย อันนี้ก็ขายาว เห็นไหม ขายาวมากเลย เห็นไหมเพื่อนๆสองดอก ขายาวมาก สวยมากเลย เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ดอกน้อย ดอกเบบี นี่ที่เดียวนี่ที่เดียวเมื่อกี้นะ ที่เดียวกัน อุ้ยอันนี้หลุดมาเลย ดินมันแห้งมากเลยเพื่อนๆ ดินแห้งอุ้ย ดอกตะมุตะมิ ดอกตะมุตะมิน่ารักมากเลย เมื่อกี้เจอตรงนู้น ตรงนี้ นี่มาเจออีกแล้วอุ้ยดอกสองดอกสวยมากเลย นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆนี่เมื่อกี้ นี่ อันนี้โดนกินไปแล้วอันนี้ดอกใหญ่มากเลยแต่ว่าโดน สงสัยจะวัวเนาะวัวมากิน นี่ เนี่ยที่เดียวได้กี่ดอกวะนี่7 ดอก7 ดอกได้7 ดอกเห็นไหมอันนี้ขายาวมากเลย สวยมากเลยดีใจมากเลย ฝนไม่ตกนะมันแห้งมากเลยช่วงนี้ แต่ว่าเห็ดมันก็ยังขึ้นนะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ดอกน้อย ดอกน้อย ดอกน้อยเห็ดผึ้งหวาน ภาษาสเปน ภาษาที่นี่เขาเรียกเซฟโอ้ยมีทาก มาเกาะ
Coño, Firma.
เห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆ
Hostia.
<laughs> อุ้ยดอกใหญ่มากเลย
Oh my God.
<laughs>
No puedo.
โอ้ย <laughs> โอ้ยดอกใหญ่มากเลย เห็นปะ นี่ เห็น ese foto Siñan por ahí, lado, lado otro. Kira. Que no. Sí. Mat para allí.
<laughs>
นี่เห็นไหม ดอกใหญ่มากเลยแก่ไปหน่อยแต่ว่า มันกินได้อยู่นะเพื่อนๆ
¿Comemos o qué?
โอ้ย
¿Eh?
สวยมาก เห็นไหม สวย สวย ฝรั่งหิว ฝรั่งบอกเหนื่อยแล้วจะกิน ฝรั่งบอกจะกินแล้วหิวแล้ว บ่ายโมงแล้ว
นี่แหละอร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก บอก ฉันจะหยุดพักกิน ฉันจะหยุดพักกินฉันหิวแล้ว ตอนนี้ฝนตกนะเพื่อนๆให้ดูให้ดูว้าย ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่จริงๆ โอ้ย สวย สวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก อวบเต็มไม้เต็มมือเลย โอ้ย ดอกนี้สวยจริงๆเลย ทั้งอวบทั้งสวย นี่ดูบรรยากาศเพื่อน ภูเขา 2,000 เมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเล ตอนนี้หนาวอ่ะ หนาวมากเลย โอ้ย อันนี้ต้องมุด ต้องมุดเอา โอ้ ยังสวยอยู่เพื่อนยังสวยอยู่ เจอดอกน้อย เจอดอกน้อย โอ้ยดอกน้อยแต่ขายาว เห็นไหม <laughs> ดอกน่ารักจังเลย เห็ดร่มสวยมากเพื่อน แต่ไม่เอานะ ไม่เอา เพราะว่า ได้เห็ด อื่นเต็มไปหมดแล้ว อันนี้ปล่อยไว้ ดอกสวยมากเลยดอกอ่อนด้วย สวยมาก สวยมากเลย
Esto, que no me ayuda.
เหนื่อยมากเพื่อนๆฝนตกโปรยปลาย กลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้ว นี่ทางกลับบ้าน เดี๋ยวไปดูเห็ดที่บ้านเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูที่บ้าน ไปถึงบ้านก่อนแล้วให้ดูตอนนี้เหนื่อยแล้ว ไม่ขยันจะดู นี่ก็คือเห็ดที่หามาวันนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม เห็ดผึ้งหวาน ที่จริงได้เยอะกว่านี้แต่ว่ามันขาดมันหลุด แฟนพี่แดงทำตะกร้าร่วง มันเลยหลุดหัวขาด บ้างอะไรบ้างก็เลยไม่เอามาใส่เอาแต่ที่แบบมันดูโอเคอยู่เนาะ นี่ก็ได้เยอะอยู่นะเห็นไหมดอกสวยๆเลย นี่ดอกนี้ ใหญ่มากมีใหญ่กว่านี้นะแต่ขาหัก ดอกอวบๆเลยนี่ดอกน้อย ดูดอกนี้สวยมาก ดอกนี้สวยจังเลย Edulis นะ edulis เห็ดผึ้งหวาน Boletus edulis สวย เดี๋ยวเราจะมาตัดขากันเนาะเพื่อนๆได้เยอะเลยเนี่ยคือประมาณ ตรงนี้มัน18ดอกที่จริงมันได้20กว่าดอกนะเพื่อนๆพอดีขาหักอะไรก็เลยไม่เอามาใส่เพื่อนดู เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ มาตัดขาเห็ดกันนะทุกคน ตัดขาเห็ดกันนี่ดอกนี้สวยสวย ดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดขาเห็ดกันนะเพื่อน เห็ดผึ้งหวานนี่ วันนี้ไปไม่มีคนเลย แต่พี่แดงพวกพี่แดงไม่ได้ไปไกลหรอกเพื่อนๆ เพราะว่าไปสายแล้วไปประมาณ10 โมงก็เลยไม่ได้ไปไกล ไม่ได้ไปไกลมาก ไปแค่ใกล้ๆนะ คนไม่ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนมันไม่ตกหลายวันนะ คนก็เลยคิดว่ามันไม่ขึ้น <laughs> คนคิดว่ามันไม่ขึ้นไงก็เลยไม่ไปกัน ทีนี้ก็เป็นผลดีกับเราเนาะเป็นผลดีกับเรา หากันอยู่2คนตายาย มีดไม้กวาดนะจ๊ะเห็นไหม สวยสวย สุดท้ายท้ายสุด ดอกสุดท้ายนะจ๊ะ ดอกสุดท้ายแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปล้างเนาะเพื่อนๆ แล้วก็เอาเข้าช่องแช่แข็งไว้ มานี่ คลิปเก็บเห็ดก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ฝนตกนะตอนนี้ ก็ขอตัว ไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันกับคลิปเห็ดคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีจ้า